ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ้าว โอ้ยหิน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 อ้าวอุปสรรคคือหินนะคะทุกคน ไม่มั่นใจยังไงก็ต้องไปค่ะทุกคน พี่ริต้ารู้สึกว่าเราต้องไปแบบไม่กลัวค่ะถ้าเรากลัวเนี่ยความกลัวจะทำให้เราแพ้ พี่ริต้าสัมผัสได้เลย ไม่กลัวก็แพ้อยู่ดี
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบกินไก่พู และนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Traffic Tower นะแล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะมาขึ้นหอคอยการจราจรนั่นเองค่ะเย่ก็คือการจราจรบนท้องถนนใดๆเราจะมาซ้อมขับรถกันนะคะแล้วเติมน้ำมันใดๆแบบนี้ไม่มีเสียงแบบนี้ไม่มีอะไรมากนะคะเพียงแค่เราเนี่ยจะต้องขึ้นหอคอยนะคะโดยจะต้องเติมน้ำมันไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะคะคิดว่าหอคอยเนี่ยง่ายแต่พี่ริต้าเล่นในไลฟ์และเล่นเป็นชั่วโมงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยากตรงไหนทำไมถึงมีปัญหาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแล้ววันนี้น้อง FC นะคะที่ได้โชคดีเข้ามาร่วมกับคิวริต้านะคะแผ่นกล้องไปเลยเพราะว่ามองชื่อไม่เห็นจริงๆอ่านชื่อไม่ออกนะคะแต่ละคนนี่ดึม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 ก็เยอะแยะประมาณนี้นั่นเองนะคะแล้วใครที่อยากเข้ามาร่วมอาชีพริต้าแบบนี้นะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคีแคทกันนะคะที่ IG และ TikTok rita_kitcat นะตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคีแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้อาชีพริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทคอใหม่ใน Roblox ด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปซื้อได้เลยเสื้อในชีวิตจริงคอใหม่ก็มีนะคะมี3สีเลยมีสีชมพูด้วยซื้อ2ตัวได้รับแอดด้วยนะใครที่อยากได้นะคะ add ไลน์ @ritakitcatshop กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะสุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักด้วยนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าฟังเพลงได้ที่หน้าช่องเลยและเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเราไปเริ่มดู Traffic Tower กันในวันนี้เลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะดึมดึมดึงดึงดึงมันก็จะมีหลอดน้ำมันอยู่นะคะคืออันเนี้ยมันเป็นแมปที่มันไม่ต้องจับเวลานะคะก็คือเราก็ไปเรื่อยๆของเราน้ำมันหมดเมื่อไหร่เราก็แวะเติมน้ำมันแค่นั้นเองนะคะชิวๆดูเหมือนจะไม่ยากใช่ไหมพี่ริต้าก็งงเหมือนกันว่ามันยากตรงไหนทำไมในไลฟ์พี่ริต้าถึงหล่นบ่อยจังอะไรอย่างนี้อย่างตอนนี้น้ำมันพี่ริต้าคิดว่าน่าจะยังพออยู่พี่ริต้าก็เลยจะฝืนไปนะคะจริงๆพี่ริต้าไม่เคยน้ำมันหมดเลยนะน้ำ กำลังบอกน้ำมันพี่ริต้าพอมาโดยตลอดนะคะ ถ้าเกิดแวะเติมบ่อยๆมันก็เสียเวลาเนาะอันนี้ก็คือเรากำลังเติมน้ำมันอยู่ตึงตึงโอ้ยทำไมแยกกันเติมขนาดนี้ล่ะลูกปั๊มมีตั้งเยอะตั้งแยะมีเยอะแยะเลยค่ะตรงนี้มีแค่2จุดให้เติมเองค่ะนั่นแหละมาเติมที่เดียวกันเดี๋ยวก็ได้ช้าหรอกไปเต็มยังเรียบร้อยไปได้เลยพี่ริต้าว่านะมันยากตรงที่เราเป็นรถเนี่ยแล้วเรากระโดดไปเนี่ยมันยากนะคะทุกคนคือมันกะจังหวะการกระโดดอะไรอย่างเงี้ยยากนะคะเพราะมันคือรถนะคะมันไม่ใช่ปกติมีน้องตกไปแหละ มันยากตรงมันเป็นรถเนี่ยแหละพี่ริต้าว่า อันนี้เราไปต่อนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าน้ำมันเรายังพอใช้ได้อยู่นะปึ๊บดึงดึงโอ้โห น้ำมันจะพอไหมเนี่ย โอ้โห โทมัสมาเหนือมากเลย โทมัสรักไก่นะฮะ ตรงนี้สายตาเราไม่ดีเราตามน้องไปละกัน พี่ริต้าแก่แล้วนะคะ ก็เลยสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้นะคะ นี่ดูสัญญาณไฟนะคะ ไฟแดงคือไปไม่ได้ ถ้าไปปุ๊บตุยแน่นอน ไฟเขียวปุ๊บไปได้เลยนะคะ แล้วก็มาแวะเติมน้ำมันกัน ตึงตึงชิวๆนะคะ ชิวๆน้องๆยังหยุดรอไฟจราจรกันอยู่เลยนะคะฝั่งนู้นเหมือนจะไม่ยากนะ ตอนนี้พี่ริต้าเริ่มรู้ แต่พี่ริต้ารู้สึกว่าแบบมันยาวแหละ มันก็เลยอาจจะดูยากนะคะ แบบนี้แกล้งกันไม่ได้นะคะทุกคน หรือแกล้งได้ก็ไม่รู้ โอ๊ยเบ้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 อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง รอให้ไฟเขียวก่อน ใครก็ได้มาสาธิตหน่อยว่าถ้าเกิดไปจะเป็นยังไง <laughs> ก็จะตุยนะคะ จะมีรถชนทันทีเลยนะคะ ไปกันดึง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 โห นี่มีอุปสรรคเป็นน้ำท่วมด้วยนะคะ น้ำท่วม ไปกันค่ะ โอ้โหเบ้เบ้เบ้สิ่งที่ยากที่สุดคือการกะจังหวะการกระโดดเนี่ยค่ะทุกน้ำมันหลอดหนึ่งน่าจะไปได้แบบ2 shelter ไหม ถ้าให้เดานะ น้ำมันหลอดหนึ่งไปได้2 shelter แต่หลังๆเราก็จะไม่อยากเราก็จะรู้สึกแบบไม่อยากประมาทแล้วแหละ เพราะว่ากลัวตุย เพราะไปหลังๆก็จะแบบเรารู้สึกว่าเรามาไกลแล้วค่ะ เราก็ไม่อยากประมาทแล้ว เดี๋ยวเจอสถานีน้ำมันต่อไปเราก็เติมซะอะไรเงี้ย รู้สึกไม่อยากประมาทเท่าไหร่ น่าจะไปได้อยู่นะ2สถานีดูระยะทางไม่ได้ยาวมาก เดี๋ยวเราไปกัน2สถานีไป ชิวๆค่ะ ตอนนี้เราไหนคืออุปสรรค ฉันไม่เห็นอุปสรรคของฉันเลย เดินแบบไม่ดูตาม้าตาเรือสุดๆอะเราไปค่ะ ได้อยู่เนาะ เราจะผ่านสถานีนี้ไปนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าน้ำมันน่าจะพออยู่ มันไม่น่าไกลกันมาก นี่นะคะ ไม่ว่าจะมากี่อุปสรรคนะคะ พี่ริต้าก็ผ่านไปได้ทั้งนั้นแหละ เพราะพี่ริต้าเก่ง พี่ริต้าคะคำชมเนี่ยต้องให้คนอื่นชมนะคะ ไม่ใช่พี่ริต้าชมตัวเอง เอาเถอะ นี่ยังไม่ตกเลยนะคะ พี่ริต้าชนะมา1ครั้งแล้วก็คือตอนที่เล่นในไลฟ์ เล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ โทมัสชนะมา3รอบแหละ ไป เต็มแล้วนะคะ นี่เรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ย้อนสอนใดๆใช่ไหมไปค่ะ ตรงนี้คือเขาวงกตในทะเลทรายซาฮาราสนุกดีนะคะ แบบนี้เพลินๆเฮ้ยลืมดูไฟ ลืมดูสัญญาณไฟจราจรเมื่อกี้ มาโดยพลการสุดๆ พี่ริต้าเคยตกตรงนี้ในไลฟ์ด้วย เพราะมันดูงงๆ เราจะผ่านปั๊มนี้ไปเพราะว่าน้องข้างหน้าเขายังไม่เติมเลยนะคะ แล้วพี่ริต้าจะเติมทำไม ไปผ่านได้ไหมเนี่ย กลัวน้ำมันหมดนะคะเนี่ย เราอุตส่าห์ทำดีมาขนาดนี้แล้วถ้าน้ำมันหมดนี่เราตายแน่ เราเริ่มใหม่ทีนี่เราเสียหน้านะ โอ๊ยน้ำมันจะหมดแล้วทุกคนไม่มีทางเลือก นี่โหทันด้วยทันด้วยทันด้วย ไม่เอาแล้วต่อไปไม่เสี่ยงแล้วนะ พี่ริต้าจะไปเติมน้ำมันทุกช่วงของชีวิต ไม่อยากเสี่ยงแล้ว เพราะเรารู้สึกว่าเรามาไกลแล้วนะเนี่ย แบบไม่ตกเลยอะสุดโหด โอ้ยเขาไปกันแล้วพี่ริต้ายังเติมน้ำมันอยู่ตรงนี้อยู่เลย ดึงแล้วมาโดนดึงดึง เห็นน้องตรงนั้นเขาดึงดึงกัน เด้งดึงจะสูง เด้งดึงแล้วมาโดนดึงดึงแล้วมาโดนดึงดึงเด้งดึงจะสูง ชิวๆนะคะ แบบนี้ง่ายๆ ใครอยากเล่นนะคะ พี่ริต้าทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนะคะ ไปเล่นกันได้ map แบบชิวๆเบาสมองสุดๆ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้น้องๆอ่ะเขาเริ่มทยอยเติมน้ำมันทุกช่วงของชีวิตกันแล้วนะ เพราะเขารู้สึกเหมือนพี่ริต้าก็คือ รู้สึกว่าเริ่มมาไกลแล้วไม่อยากประมาทฮะโทรมาตกเหรออ้าวน้องบอกพี่โทรตกนะฮะไม่นะตัวตึงเราตกซะแล้วไปการฟึบฟึบฟึบฮึบ ลุ้นทุกช่วงของชีวิตเลยอ่ะ เราแวะเติมน้ำมันกันซะหน่อยนะฮะนิดนึงก็ยังดีเติมนิดนึงก็ยังดี รู้สึกเติมให้สบายใจค่ะว่าเราจะผ่านไปได้เพราะว่าข้างหน้ารู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องเจออะไรยากๆแหละเตรียมตัวระวังกระโดดฟึบนี่ต้องจับจังหวะให้ดีนะคะ ไปค่ะนี่สุดโหดสุดโหดไปค่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย เติมน้ำมันก่อนเนี่ยตรงนี้มันจะเหนื่อยๆแน่เลยพี่ริต้าว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะยากตรงนี้คือเรามาอีกด่านหนึ่งแล้วซึ่งเหมือนจะยากเอ้ยแต่เหมือนเราเห็นเส้นชัยแล้วว่าอยู่ตรงนั้นนะแต่คุ้นๆว่ามันยากนะตรงเนี้ยไปค่ะยากแค่ไหนเราก็ต้องไปให้ได้ค่ะทุกคนบุญพร้อมกอดสุดหล่อพร้อมยังไปอึ๊บ โอ้ยไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยเสียวตกจังโอ้ยเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ้าว โอ้ยหิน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 อ้าว อุปสรรคคือหินนะคะทุกคน หินหินหินนี่นี่กระโดดหนีหินกระโดดหนีหินโอเคเฮ้ยทุกคนเห็นบ้านไหมบ้านคือเส้นชัยของเราแต่เราเติมน้ำมันก่อน ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วมาลุ้นกันว่าใครจะเข้าเส้นชัยไปพร้อมกับพี่ริต้าแบบไม่ตกเลยสุดโหดสุดๆโหดจริงๆไปเต็ม นะคะอ้าวโหเกือบตกโอ้โห โอ้ยลุ้นทุกช่วงของชีวิตไม่อยากจะตกแล้วฉันไม่อยากจะตกแล้วถ้า เราเดินไปปกติโอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องกระโดดนะคะ ถ้าเธอได้รู้คงจะดีอ๋อตรงนั้นมันน่าจะยากนะ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน ดูสิ อย่างกับไมค์ครับนี่ไมค์ครับปะเนี่ยดูบล็อกเขาเหมือนไมค์ครับมากเลยเนี่ยอ๋อตรงนั้นลม ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะน้ำมันหมดตุยแน่บอกเลยทรงตัวให้ดีนะคะตรงนั้นอะ ต้องใช้น้ำมันเยอะเลยนะ ไปตอนนี้พี่ริต้าเตรียมน้ำมันมาพร้อมแล้ว โอ้ย น้ำมันพร้อมแต่ใจยังไม่พร้อมเลยเอาจริงนะนี่โอ้โห นี่ฮะนี่เดินสวนกระแสลมนะคะ เฮ้ยพอมันพลาดครั้งนึงแล้วมัน เฮ้ยพอมันพลาดครั้งนึงแล้วมันไปเลยเนี่ยทุกคน ไม่ตุยไม่ตุยนะเรา ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไปค่ะทุกคนต้องค่อยๆไปใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้ยได้แล้วโอเค รอดสำหรับมรสุมไม่ได้ตรงเมื่อกี้น่าจะยากสุดแล้วโอ้มันมีตรงไอ้ตรงลื่นๆนั่นด้วย ตรงลื่นๆนั่นก็ยากเหมือนกันนะคะ แบบนี้เป็นแบบที่ยาวนะคะแต่ว่าพี่ริต้าเล่นเทคเดียวแบบไม่ตกเลยนี่ยังไง คนเก่งไปกันต่อค่ะดื้อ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  ชิวๆอะค่ะทุกคนก็แต่เราก็เติมน้ำมันหน่อยเนาะ <laughs> ใกล้จะถึงแล้วไม่อยากประมาทนะคะไม่อยากขึ้นมาใหม่เลยจริงๆเห็นบ้านแล้วบ้านอยู่ใกล้มากปะใกล้ละเส้นชัยอยู่ใกล้แค่เอื้อม ฟึบฟึบฟึบนานน้ำแข็ง เดี๋ยวนะ กำลังคิดหาช่องทางการลักไก่แต่ไม่มีเลยค่ะทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปตายแน่น้ำมันพี่ริต้าหมดแน่เราไม่ต้องกระโดดก็ได้ <laughs> แต่เราก็กระโดดไม่ต้องกระโดดก็ได้แต่ว่า น้ำมันมันก็ลดลงเรื่อยๆนะคะทุกคนตรงนี้มันเดือดมากเลยโอ้โหน้ำมันไม่หมดก็น่าจะเกือบหมดนะคะทุกคนแต่ว่านี้บีบหัวใจมากนะคะน้ำมันเหลือแค่ครึ่งถังเท่านั้นเหลือแค่ครึ่งถังเท่านั้นแต่พี่ริต้าว่าน่าจะทันอยู่นะ โอเค เฮ้ยเหลือเยอะอยู่นะพี่ริต้าจำได้ว่าในไลฟ์แบบพี่ริต้าเกือบตุย <laughs> เกือบตุยเลยใกล้ถึงแล้วตรงนี้ก็ยากนะคะหลังๆมาเจอแต่ด่านยากๆน้องๆนี่ไม่รอเราเลยนะคะสงสัยกลัวตัวเองพลาดกัน ไป ไม่รอพี่ริต้าเลยต้องกระโดดค่ะตรงนั้นต้องกระโดดนะพี่ริต้าว่าน้องถ่ายไปมันน่าจะขึ้นยากนะ ไปเราลองดูกัน กระโดดนะคะ โอ้ยกระโดดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่กระโดดไปก่อนโอ้โห มันไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ย โอ้ยพี่ริต้าเห็นใครมาจากแดนไกลตรงนู้นด้วย น้ำมันยังเหลืออยู่ค่ะทุกคนชิวๆค่ะชิวๆได้อยู่ ไปนี่ตรงนี้กระโดดลงมาเยอะๆได้เลยเยี่ยมสวัสดีค่ะชอบกินไก่ผู้ทำไมอ้อนกับมินนี่ต้องประกบคู่กันด้วยคะ เพราะว่าชอบกินไก่ผู้เหรอไปเต็มแล้วน่าจะด่านสุดท้ายแล้วนะฮะจะถึงเส้นชัยแล้ว ว้าเรานี่ professional จริงโอ๊ยอะไรแบบนี้อีกแล้วไม่มั่นใจเลยอะ แต่ว่าเราอยู่อย่างนี้ต่อไปน้ำมันมันมีแต่จะตกมาเรื่อยๆนะคะทุกคน ไม่มั่นใจยังไงก็ต้องไปค่ะทุกคน โอ๊ยมันมีทางใดได้ไหมไม่อยากขึ้นมาใหม่อะทำไงดีอะ มันไม่มีทางใดเลยทุกคนตกก็คือต้องตายอย่างเดียวเหรอ เราอยู่ตรงนี้อะทุกคนต้องตายอย่างเดียวอะ ตกอะตกตอนจบอะทำไงดีอะแล้วเราไม่คือ เกิดใหม่เลย เกิดใหม่เลยอะ เครียดเลยทุกคนเอาเดี๋ยวพี่ริต้าขอใช้เวลาไปใหม่แป๊บนึงนะน้องๆ10 นาทีเจอกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่ริต้า <laughs> ผ่านไปประมาณ15 นาทีนะคะตกไปหลายรอบอยู่ตอนนี้มาถึงจุดเดิมนะคะที่เราตกแล้วไม่มั่นใจเลยว่าเราจะผ่านไปได้นะจริงๆแล้วอ่ะเอาจริงตรงนี้ในไลฟ์ก็เป็นจุดที่พี่ริต้ากังวลเหมือนกันเพราะพี่ริต้าไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยทุกคนมันแบบ how to ผ่านอ่ะ โอ้ย มันลุ้นเกินไป ตกอีกแล้วอ่ะตอนนี้นะคะรอบที่3มาถึงจุดที่เราไม่เคยผ่านได้พี่ริต้าสังเกตจากรอบที่2นะที่พี่ริต้าตกเพราะพี่ริต้ากลัวค่ะทุกคนพี่ริต้ารู้สึกว่าเราต้องไปแบบไม่กลัวค่ะถ้าเรากลัวเนี่ยความกลัวจะทำให้เราแพ้ พี่ริต้าสัมผัสได้เลย ไม่กลัวก็แพ้อยู่ดี โอเค ไม่แน่ใจว่ารอบที่4หรือรอบที่5นะคะทุกคนสำหรับตรงนี้ อีกแล้วนะคะ จะผ่านไหมรอบนี้ ไม่รู้จะใช้เทคนิคอะไรแล้วทุกคน เทคนิคอะไรก็ล่วงตลอดเลยอะอึบอึบอึบทุกคน อ้าวผ่านแล้ว ดีใจมาก โอ้ยตรงนี้ต้องกระโดด ตรงนี้ต้องกระโดดอ้าวเกือบเกือบเกือบเราจะมาตกอะไรตรงนี้ไม่ได้นะ เราอุตส่าห์ผ่านมาได้อะถ้าพี่ริต้าตกอีกรอบนี้พี่ริต้าไม่ผ่านแน่เลยตรงนั้นที่เดิมอะผ่านแล้ว น้ำตาจะไหล อีกนิดเดียวเราก็ผ่านแล้วค่ะทุกคนอ้าวกรีดเฮ้ยดีใจมากเลยอะความพยายามไม่เคยทำลายใครค่ะทุกคนในที่สุดก็จะได้ปิดคลิปสักทีแต่หวังว่าจะไม่ตกอีกนะ ทีนี้เราต้องตั้งใจแล้วไม่ให้ตกอะไรง่าย ๆแล้วนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นค่ะทุกคนใจเย็นๆเราจะไม่ตกอะไรง่าย ๆ จะไม่ตกอะไร ง่ายๆโอ้ยเกือบตกแล้ว ไปปึ๊บโอเค go go ดูน้องๆสิ คือ น้องๆบอกหนูมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยค่ะ แก๊งนะคะ แก๊งคิทแคทวันเดอร์แลนด์ของเรา น้องๆเก่งมากเลยที่มาถึงก่อนพี่ลิต้าได้ โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับ Traffic Tower นะคะ สุดหัวร้อนจริงๆเลยวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งมากำลังใจพี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก IG และ TikTok rita_kitcat ด้วยนะคะ เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มเข้าคุยแคทตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ลิต้าที่เขียนคำว่าเข้าคุยแคทจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไออัดคลิปกับริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะคอลเลกชันใหม่ซื้อสองตัวได้รับแอดด้วยค่ะที่อยากได้ในแอดไลน์แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย